ก่อนที่จะได้ชมละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี เราพาไปชมเบื้องหลังการลงพื้นที่ตรวจไซต์งานก่อสร้าง ของพี่เทียนใจร้ายที่แกล้งน้องเมยจนเป็นลม แต่ในการถ่ายทำฉากนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะแกล้งใครกันแน่ เพราะหมากปริญต้องเป็นคนรับน้ำหนักของมิวนิษฐาที่ทิ้งตัวลงมา
ไม่เจ็บ
ยังไงหลัง
ไม่ได้เหรอ
แต่ทำยังไงยังไง ภาพก็ไม่สมจริงสมจัง สมใจผู้กำกับแอลกับผู้จัดแอนสักที งานนี้คุณแม่แอนมาหน้าเซตเองเลยค่ะ
ก็พามาแกล้งพามาแบบให้โดนแดดร้อนๆให้เหนื่อยให้เหงื่อออก
เดี๋ยวจะใช้งานหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกล้ง
ใช่ใช่
ก็เลยแกล้งตัวเองไปด้วยเลยเนี่ยหิวข้าวแล้วไม่ได้กินข้าว
<laughs> หิวข้าว
<laughs> คนนี้เลยรับแบบหลายรอบมากแล้วมีแบบ
หลายเทคมาก
นอกจากมุมกล้องมุมนี้มุมกล้องมุมนี้อะไรเงี้ยรับหลายรอบมาก
ใช่ เพื่อทำให้มันสมจริงไง
ใช่ค่ะ
ที่สุดครับผม
รับมิวไม่พอมีพี่แอนกับพี่แอลมา
อืม
สาธิตให้ดูด้วยแล้วมาก็ต้องรับ
ทำไม
ทุกรอบ
ไม่ใช่แกก็คงคิดในใจว่าทำไมไม่ได้สักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาเองเลยเนาะ
แกมาเองเลยจ้า
<laughs> ต้องยอมทิ้งเลยต้องแบบไว้ใจหมากมาก
ดูความสะใจของ ตัวเทียนด้วยนะครับว่าจะแกล้งคนนี้ยังไงให้เขาทำอะไรบ้างนะแล้วก็เหนื่อยแค่ไหน
ใช่ แล้วมาดูความ ใช่มาดูความสู้ตายของน้องเมยด้วยนะคะไม่ว่าจะแบบเหนื่อยแค่ไหนก็ยังยิ้มสู้อยู่ค่ะ
ครับ